สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วกับผมนายติ่งแม่โจ้63วันนี้ผมจะมาสาธิตวิธีการขยายพันธุ์สับปะรดสี ในเบื้องต้นนะครับ ก็เป็นคลิปที่จะ บอกมือใหม่ว่าการขยายพันธุ์สับปะรดสีทำยังไงบ้าง สับปะรดสีนี่ก็เป็นต้นไม้ที่อิงอาศัยนะครับ ส่วนมากก็จะไม่ได้ใช้ดินในการปลูกนะ จะใช้เป็นเปลือกมะพร้าวสับถ้าเป็นส่วนใหญ่ ครับ ตอนแรกเราก็ตัดขยายแยกขยายเลยนะครับ จะเห็นชัดเจนว่าหน่อแต่ละหน่อนี่ ยื่นออกมาจากต้นแม่แล้วก็จะมีจุดให้ตัดได้นะครับ แล้วก็ตัดแยกออกมาก่อน ถ้าเป็นหน่อใหญ่อาจจะตัดแยกยากหน่อยครับ มันจะค่อนข้างจะแข็งนะกรรไกรก็ต้อง แข็งแรงสักหน่อย ถ้าจะเอาคัตเตอร์ปาดนี่ปาดไม่เข้าเลยครับ รุ่นนี้ เป็นหน่อที่ใหญ่แล้วนะมันมีขึ้นมาใหญ่ๆสองหน่อผมจะตัดทั้งสองนะครับ พอตัดแยกได้แล้ว ดึงออกมา เราก็จะทำการ ปิดแผลด้วย ปูนแดงก่อน เพื่อนท่านใดชอบขยายพันธุ์ต้นไม้ ชอบเกี่ยวกับต้นไม้นี่ปูนแดงต้องหาไว้ติดบ้านเลยนะครับ ใช้บ่อยมากเลยในการปิดปากแผลเวลาเราตัดขยาย พืชหลายๆชนิดนะ สับปะรดสีเนี่ยเราก็ต้อง ทาปิดแผลเหมือนกันกันเชื้อโรคเข้า เราทาที่หน่อที่เราตัดออกมาแล้วก็ ไปทาที่ ต้นแม่พันธุ์ด้วยนะครับรอยตัดป้องกันเชื้อโรคเข้า ก็ถ้าไม่มีปูนแดงก็ไม่ถึงกับ จะเป็นอะไรมากนะครับแต่ถ้ามีแล้วก็สมควรจะทาครับ ทาปิดแผลแล้วก็ดึงใบ แห้งใบเก่าของเขาออกบ้างครับให้เขาต้น ไม่มีการสะสมเชื้อโรคหน่อจะได้ขึ้นไว เปิดแสงให้เข้าหน่อให้เข้าตาหน่อด้วยก็จะหน่อได้ขึ้นมาใหม่ไวนะครับ วัสดุปลูกใช้เป็น เปลือกมะพร้าวสับห้ามใช้ขุยมะพร้าวสับเด็ดขาดขุยมะพร้าวสับนี่จะอมน้ำมากเกินไป ต้นจะเน่าได้ และก็ ควรจะแช่น้ำเปลือกมะพร้าวสับไว้อย่างน้อย1คืน มี2เหตุผลครับ ข้อ1ในเปลือกมะพร้าวสับจะมีสารแทนนิน เราควรแช่น้ำเพื่อให้สารแทนนิน ออกไปบ้าง เพราะว่ามันจะมีผลต่อต้นไม้ทำให้เหลืองได้ ข้อที่2เหตุผลข้อที่2ก็คือ เปลือกมะพร้าวสับที่แช่น้ำแล้วจะอ่อนนุ่ม ทำให้เวลาการปลูกสับปะรดสีเวลาการยัด ปลูกให้ต้นอยู่ตัวนี่ เขาจะทำได้แน่นกว่านะครับถ้าเปลือก มะพร้าวแห้งๆไปยัดนี่มันจะไม่แน่นนะเพราะมันไม่มีความยืดหยุ่น อันนี้พอมีความยืดหยุ่นแล้วก็ยัดลงไปได้แน่นได้ นะ อีกอย่างนะครับกระถางเราไม่ต้องใช้กระถางใบใหญ่เกินไปนะครับ ให้ใช้ใบที่ เล็กหน่อยหรือประมาณ6นิ้วถึง8นิ้วนี่สำหรับต้นขนาดนี้ได้ กระถางใหญ่เกินไปจะทำให้วัสดุปลูกอมน้ำ และส่งผลให้ สับปะรดสีเน่าตายได้ครับ วันนี้ก็สาธิตเพียงเท่านี้ครับหากชอบคลิปผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วย ไว้พบกันคลิปหน้า สวัสดีครับ